ออกไปเทขยะ ตอนออกไปเนี่ยดูแล้วไม่มีหมา พอเทเสร็จหันกลับมาหมาล้อมเลย
อืม
แล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้ เนี่ยฉันจะตายแล้วเนี่ยฉันอย่างเงี้ย แล้วคุณยังไม่ช่วยฉันอีก
อืม อืม
แล้วก็เงียบ
เครียดจากเสียงหมาเนี่ย
ค่ะ มันตัวหนึ่งเห่า ปั๊บที่เหลือรับ แล้วถ้าบ้านนี้เห่า บ้านนี้รับ 10 ปีแล้วค่ะ ห้ามไม่ได้เพราะมันเป็นหมาจรจัด เขาต้องให้เราเป็นคนทำใจ ถ้าวันไหนเห่า ยาก็เอาไม่อยู่ มีอยู่วันหนึ่งออกไปเทขยะ ตอนออกไปเนี่ยดูแล้วไม่มีหมา พอเทเสร็จหันกลับมา หมาล้อมเลย
อืม
แล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้ เราก็เลยต้องรื้อขยะของเราเนี่ย หาขวดที่เราทิ้ง เขวี้ยงมันถ่ายให้กรรมการหมู่บ้านดู เนี่ยฉันจะตายแล้วเนี่ยฉันอย่างเงี้ย แล้วคุณยังไม่ช่วยฉันอีก
อืม
แล้ว
อืม
เครียดจากเสียงหมาเนี่ย
ก็เงียบ ค่ะ เพราะว่ามันก้อง แล้วมันไม่ใช่เวลามันมาทีเดียว มันมาที5ตัว
อืม
มันตัวหนึ่งเห่า ปั๊บที่เหลือรับ มันจะเป็นอย่างนี้กัน
อืม
แล้วถ้าบ้านนี้เห่า บ้านนี้รับ
อืม
นี่ไม่ห้ามนะคะ จะรอจนกว่าไอ้นี่หยุด
อืม
เพราะว่าเขาถือว่าเขาไม่ได้เริ่ม ไอ้นี่เริ่ม
อืม
แต่ถ้าบ้านนี้เห่า
อืม
โอเค ถ้าเขาอยู่ เขาจะห้าม แต่ห้ามได้ห้ามไม่ได้นั่นอีกเรื่องหนึ่ง มันจะออกมาลักษณะนี้
อืม
อย่างนี้
แต่ไอ้นี่คือไม่ห้ามเลย
อืม
ได้แต่ร้อง คุณเพน คุณเพน ถามว่านี่คือวิธีการควบคุมดูแลหมาไหม มันไม่ใช่
อืม
แล้ว ไปรษณีย์ ไรเดอร์
อืม
รถขยะ รปภ.ที่วิ่ง นะคะ
ค่ะ
รปภ.นี่ไม่กล้าเข้าเลยซอยนี้
ค่ะ
เพราะบอกว่าถ้าเข้ามาตอนกลางคืนเนี่ย ผมรู้เลยครับ ที่เหลือไม่ต้องนอน ใช่ค่ะ
โด นหมาขนาบข้าง
ถูกค่ะ
ข้างนู้นเท่าไหร่
ข้างเนี้ยเดิมที4ตัว
ค่ะ
4ตัวของเขาเนี่ย เลี้ยงฝั่งนี้ตั้งแต่เป็นลูกหมา 10 ปีแล้วค่ะ
อืม
แล้วมาเลี้ยงฝั่งนี้
อืม
แล้วเราก็บอกเขาบอกมันเห่ามันห้ามไม่ได้ เพราะมันเป็นหมาจรจัด คุณจะไปควบคุมยังไง
อืม อืม
เขาต้องให้เราเป็นคนทำใจ ใจคุณ เต้นแบบไม่
ใช่ปกติ
ยังใช่เพราะว่าเนื่องจากว่ามันเริ่มเรามาป่วยหนักตอนโควิด
อืม
แล้วหมอเขาบอกว่าคุณทำวิถีทุกวิถีทางให้คุณหลุดพ้นจากสิ่งเร้าพวกนี้แล้วกัน
อืม
คุณต้องหาทางช่วยตัวเอง เขาใช้คำนี้หมอเขาบอกว่า
แล้ว อืม
ยาให้มากก็ไม่ได้เพราะว่าเนื่องจากว่าของเรามันมีช่วงที่เราปกติ พอปกติถ้าเราให้ยาเยอะมันจะ
อืม
เกินไปกลัวช็อก
อืม
เขาก็จะอย่างนี้คือคุมไม่ได้ยังคุมไม่ได้
เท่ากับพี่ต้องพึ่งยานอนหลับ
เพิ่งหาเพิ่งเงินเนี่ยยาเต็มตู้หนึ่งคือให้หลีกเลี่ยง แล้วก็พยายามนอนให้หลับนอนให้เร็ว ความที่ไม่ได้นอนปวดหัวตรงนี้นะคะแถบนี้ทั้งหมดปวดหัว แล้วก็เริ่มกินยา จนค่อยๆปวดอกตอนนี้เหลือปวดหัวตรงนี้
ค่ะ
ซึ่งคุณหมอบอกว่า พูดตรงๆนะหมอก็พูดอย่างนี้มา
อืม
<laughs> เขาบอกอันเนี้ยเขาสันนิษฐานว่า เป็นไมเกรน เป็น ออกซิเจนไม่เข้าสมอง มีหลายเคสแต่ หาทางแก้ไม่ได้ เพราะว่า ปัญหาเนี่ย มันมี ตัว
ตัวกระตุ้น
กระตุ้นหลายตัว
อืม
ซึ่งเท่าที่ตรวจดูมา เกิดจากการที่นอนแล้วสะดุ้ง ทำให้ความดันสูงขึ้น
แล้วอะไรอีกคะ
สูงขึ้นจากเดิมที่เวลาปกติ ที่กินยาอยู่กินอินาริล5 มิลลิกรัม
อืม
ณเวลานี้ตอนนี้กิน4อ่ะ จากเดิมที่ตอนกินอินาริลเนี่ยความดันสูงสุดคือ130 140นะคะนั่นคือไปเดินออกกำลังกายนะแล้วมาวัดแบบนี้
ค่ะ อืมอืม
พุ่งขึ้นมาจนถึง200จนต้องกิน4ตัว
อืม
4ตัวนี้ถ้าวันไหนเห่า ยาก็เอาไม่อยู่
อืม
มาวัดความดันตอนเช้าก็200ความดันเบาหวานไขมัน ไมเกรนแต่ไมเกรนเนี่ยหมอไม่ฟันธง 100% เนื่องจากปวดหัวอันนี้
อืม
คนในครอบครัว
มีใครป่วยด้วยไหมคะ
ป่วย จะถามว่าป่วยไหมไม่ชัดเจนแต่ว่าคนโตที่นอนห้องนี้ทุกวันนี้นอน ต้องใช้หูฟังไอ้หูฟังอันใหญ่ๆแล้วเปิดเพลงนอน
ค่ะ อืม
เพราะว่าเขาไม่รู้ว่ามันจะเห่าเมื่อไหร่ซึ่งเขาโดนกระทบเต็มๆเขาจะต้องอย่างนี้แล้วก็เครื่องดูดควันดูดกลิ่น
อืม อืม
เขาก็จะต้องอย่างนี้ไปดูในห้องนอนก็ได้เลยหูฟังน่าจะประมาณสัก4ตัว
อืม
คนที่เขาร้องเรียนน่ะถ้าเขาไม่เดือดร้อนจริงๆเขาไม่ร้องเรียนแล้วการร้องเรียนของเราเนี่ยมีทั้งหลักฐานทุกอย่างครบถ้วน แสดงให้เห็นถึงขั้นตอนที่เราได้ร้องเรียนเป็นขั้นตอนขั้นตอนเราไม่ได้ทำอะไรโดยที่ไม่ใช้สติ ถามว่าเนี่ยทุกวันนี้หน่วยงานเนี่ย ปกป้องใคร ปกป้องคนที่เคารพกฎหมายเคารพระเบียบ หรือเคารพคนที่ ตอแหล เบี่ยงเบน แล้วก็ ไม่เคารพนะคะแล้วก็เอา ลักษณะว่า เอากฎหมายมาเป็นข้ออ้างว่าสิทธิ์ของฉันสิทธิ์ของฉันแล้วคุณไม่ดูแลคนที่เขาทำตามเนี่ยอีกหน่อยคุณก็จะได้ประชาชนที่ไม่สนใจกฎหมายเลย
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ